วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้แห่งพลังของเทพนิกาที่จะเหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งกับการมีเกียร์ 6 ของลูฟี่ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงพลังของลูฟี่ที่มันจะต้องเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นไปกว่านี้เพื่อเผชิญการต่อสู้แล้วก็รับศึกหนักในครั้งต่อๆไปครับถ้าพลังลูฟี่โหดขึ้นกว่านี้ครับจะออกมาในรูปแบบไหนครับและถ้าลูฟี่เก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ครับเป็นไปได้ไหมครับว่าลูฟี่ครับจะสามารถพัฒนาตัวเองไปจนถึงขั้นใช้เกียร์ 6 ได้ครับล่าสุดนะครับลูฟี่เนี่ยก็ใช้เกียร์ 5 ได้ใช่ไหมครับแต่ต้องบอกว่าลูฟี่ใช้เกียร์ 5 ได้ดีก็จริงอยู่พลังโหดโกงก็จริงอยู่และสามารถชนะไคโดได้ก็จริงอยู่แต่ว่าลูฟี่มันใช้โดยที่ตัวมันเองเนี่ยยังไม่ได้รู้จักพลังที่แท้จริงของตัวเองเลยครับว่าพลังที่แท้จริงของตัวเขาเนี่ยครับมันไม่ใช่พลังโกมุโกมุนะแต่ว่าเป็นผลพิศาจสายพันธุ์สัตว์มายาเทพนิกานะเพราะฉะนั้นครับ step แรกง่ายๆเลยถ้าลูฟี่จะเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ครับลูฟี่เนี่ยเขาก็ต้องเรียนรู้พลังที่แท้จริงของตัวเองก่อนครับว่ามันคือพลังอะไรสามารถใช้ไปในทิศทางไหนได้ต่อยอดกระบวนท่าใหม่ๆและพลังใหม่ของเขานะครับมันเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาไปในทิศทางไหนได้บ้างครับแค่ทำแบบนี้แบบ basic เบื้องต้นนะครับตัวลูฟี่เองเนี่ยก็น่าจะเก่งแข็งแกร่งขึ้นไปกว่าที่เราเห็นได้อีกระดับหนึ่งแล้วนะครับและด้วยข้อจำกัดของพลังเทพนิกาเนี่ยมันไม่ได้มีคำจำกัดความที่ชัดเจนมันไม่ได้มีกรอบที่ชัดเจนอ่ะมันถูกเรียกว่าเป็นพลังที่ไร้สาระที่สุดในโลกอ่ะเพราะฉะนั้นครับคือถ้ามันจะมีอะไรที่แบบมันเหนือจินตนาการนะครับผมแบบเวอร์มากๆโกงมากๆอะไรเงี้ยเหนือสามัญสำนึกหรือเป็นอะไรที่แบบเก่งโกงจนเกินความ make sense อะไรเงี้ยเรามีโอกาสที่จะเห็นได้ด้วยซ้ำไปครับเพราะว่ามันเปิดมาขนาดนี้แล้วครับว่า พลังมันไม่ได้มีข้อจำกัดแล้วก็ไร้สาระที่สุดในโลกนะเราอาจจะได้เห็นแบบลูฟี่ในโหมดต่างๆก็ได้นะครับเกียร์ 5 ในโหมดอื่นๆอะไรประมาณนั้นครับลูฟี่เองเนี่ยครับก็เคยทำกับตอนที่เขาเป็นเกียร์ 4 ด้วยใช่ไหมแบบมีหลายร่างนะครับบราวแมนสเน็กแมนแทงแมนอะไรอย่างนี้นะพลังอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ลูฟี่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะมีมันแล้วก็จะทำให้ลูฟี่เนี่ยแข็งแกร่งไปด้วยครับนั่นก็คือร่างไฮบริดนั่นเองครับร่างไฮบริดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบmake sense นะครับแล้วก็เป็นพลังแบบพื้นฐานของสายโซออนเลยก็ว่าได้ใช่ไหมนะครับและต้องบอกว่าที่เราเห็นมันผ่านมานะครับร่างไฮบริดเนี่ยถือว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมครับมีความสมดุลในการต่อสู้ครับอย่างที่เห็นครับว่าไคโดในร่างไฮบริดนั้นก็โหดจัดๆแข็งแกร่งจัดๆนะถึงผมจะเคยบอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าร่างไฮบริดของเทพนิกาเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้และจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะว่า ไอ้ร่างนิกาที่เราเห็นเด็กจริงๆอารมณ์แม่งก็คล้ายๆไฮบริดอยู่นะแบบอารมณ์มันเหมือนแบบคน 50% แบบร่างโซออน 50% อยู่อารมณ์แบบแม่งคล้ายไฮบริดมากๆอ่ะแต่เนื่องด้วยลูฟี่อ่ะเพิ่งพลังตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบมีการใช้ความสามารถของเทพนิกาให้เราเห็นนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องมองว่าร่างนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบร่างโซออนแบบ 100% นั่นแหละนะครับลูฟี่ยังไม่ได้รู้จักพลังตัวเองนะคงไม่สามารถที่จะใช้ร่างไฮบริดได้โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้หรอกนะครับแต่นั่นแหละครับในภายภาคหน้าครับถ้าลูฟี่มีการพัฒนาตัวเองเรียนรู้พลังตัวเองแล้วเข้าใจแล้วนะครับว่าพลังของตัวเองเนี่ยเป็นสายโซออนนะครับเราอาจจะได้เห็นเทพนิกาในเวอร์ชันไฮบริดก็เป็นได้ครับลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าร่างไฮบริดของลูฟี่แบบเรียกว่าไงมันใช้กับ combo อารมณ์แบบประมาณเกียร์2เลยผมว่านี่ก็น่าจะโกงขึ้นเยอะเลยนะ แบบร่างไฮบริดเทพนิกะนะครับผมแล้วก็แบบใช้โจมตีแบบพวกเจ็ตยางยืดนะครับลูกถีบเจ็ตยางยืดบาซูก้าเจ็ตยางยืดหมัดปืนกลเจ็ตยางยืดอะไรพวกนี้ครับผมโอ้ก็น่าจะทรงพลานุภาพขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยล่ะครับต่อมาครับอีกรูปแบบหนึ่งครับถ้าพูดถึงเกียร์6ครับผมในรูปแบบนี้น่าสนใจครับลูฟี่อาจจะเรียกรูปแบบนี้ว่าเป็นเกียร์6ก็ได้ครับแต่ก่อนอื่นครับเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องของเราก่อนครับแบรนด์มอเตอร์ไซค์สุดหรูโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวฟ้าวอย่างมาลากุตินะครับเป็นแบรนด์สัญชาติอิตาเลียนในประวัติศาสตร์เลยครับถือกำเนิดที่เมืองโบโลญญาในประเทศอิตาลีนะครับซึ่งก็เป็นเมืองที่ถือว่ามีความเก่าแก่มีความขลังเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงและขึ้นชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ดังในแวดวงยนตกรรมระดับโลกมากมายเลยครับอย่างเช่นแบบ Lamborghini อย่างเงี้ยนะแบบ Maserati อย่างงี้นะครับผมดูคาตี้นะครับและก็แน่นอนครับว่าแบรนด์มาลากุตินี่เองด้วยก็เช่นกันครับโดยผู้ก่อตั้งแบรนด์มาลากุติก็คือคุณอันโตนิโอมาลากุติครับก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1930 นะครับด้วยการที่แบบก่อตั้งมานานขนาดนี้ครับก็เรียกว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากว่า100 ปีครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงมากๆทางด้านยนตกรรมนั่นเองครับโดยปกติแล้วครับมาลากุตินั้นเนี่ยก็จะเน้นทำการตลาดทางด้านฝั่งยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ว่าในเวลานี้ครับแบรนด์มาลากุติได้ทำการเปิดตัวครั้งแรกในไทยแล้วครับเปิดตัวด้วยรุ่นล่าสุดเลยครับเมดิสัน150ครับก็จะเป็นสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียม150 ซีซีครับ DNA ดีไซน์ความโฉบเฉี่ยวนั้นเป็นสไตล์อิตาเลียนเต็มๆเลยครับเรียกว่าหรูหราสปอร์ตเร้าใจมากๆเลยครับอย่าลืมหาซื้อและจับจองเพื่อทำการเป็นเจ้าของกันด้วยนะครับกลับสู่เรื่องราวของเรากันต่อครับผมกับรูปแบบของเกียร์6ครับผมจะพูดถึงการใช้ Rumble Ball นั่นเองครับเรื่องตรงนี้ก็น่าสนใจครับผมรู้สึกว่ามันก็เปิดทางที่จะให้มาในแนวทางนี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าลูฟี่แบบอาจจะ buff พลังตัวเองขึ้นนะครับหรือว่าจะเพิ่มพลังตัวเองในลักษณะของการใช้ Rumble Ball อะไรอย่างนี้นะคือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้ Rumble Ball เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชอปเปอร์ไงครับแม้แต่ตัวแบล็กมาเรียเองนะครับเราจะเห็นว่าร่างแมงมุมของแบล็กมาเรียนั้นครับดูแล้วเนี่ยแตกต่างจากพวกสายโซออนทั่วไปใช่ไหมแบบครึ่งบนเป็นผู้หญิงสวยเลยนะครับส่วนครึ่งล่างเนี่ยก็เป็นแบบแมงมุมอะไรกันไปครับตาม SBS ครับเขาบอกว่าแบล็กมาเรียเนี่ยกินยาเข้าไปซึ่งยานั้นครับมีฤทธิ์คล้ายๆกับ Rumble Ball นั่นเองครับแล้วก็ทำให้ตัวแบล็กมาเรียครับกลายเป็นร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์อย่างที่เราเห็นนะในการต่อสู้ของช่วงศึกสุดท้ายครับหรือว่าในภาคจบเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าลูฟี่เนี่ยแบบเจอวิกฤตจริงๆเข้าตาจนจริงๆหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆครับอาจจะต้องแบบต้องการพลังที่มันเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานานะครับชอปเปอร์เนี่ยอาจจะหาทางช่วยลูฟี่ได้ครับโดยการสร้าง Rumble Ball ขึ้นมาอาจจะเป็นสูตรพิเศษสูตรเฉพาะของลูฟี่อะไรก็ได้ครับพอกินเข้าไปแล้วผลวิสัยของลูฟี่เนี่ยมีการแปรปรวนครับเราอาจจะได้เห็นร่างเทพนิกาเนี่ยในเวอร์ชั่นต่างๆในเวอร์ชั่นที่หลากหลายมากขึ้นนะความน่าสนใจของ Rumble Ball นั่นก็คือถ้าเกิดว่ากินเข้าไปหลายเม็ดจนถึงจุดหนึ่งนะครับตัวชอปเปอร์เนี่ยมันจะสามารถแปลงร่างเป็นร่าง monster ได้ใช่ไหมครับตรงนี้น่าสนใจครับเราอาจจะได้เห็นร่าง monster นิกะก็เป็นได้ครับแล้วคือตอนที่ลูฟี่เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเกียร์5ใช่ไหมครับเขาก็แบบดีใจมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าขอเรียกร่างนี้เป็นเกียร์5นะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับตอนใช้เกียร์6ก็ได้ พอเป็นร่าง monster นิกะนะครับลูฟี่อาจจะดีใจเฮฮาขึ้นมาครับแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่มันร่างใหม่ของเขานะครับพลังใหม่ของเขานะเขาอาจจะเรียกร่าง monster นิกะเนี่ยว่าเป็นเกียร์6อะไรไปเลยก็ได้นะซึ่งแน่นอนครับว่าพลังมันก็คงจะโกงขึ้นกว่าเดิมอะไรอีกหลายต่อหลายเท่านั่นแหละครับแต่คือร่าง monster เนี่ยอ่ะมันก็โกงแต่มันก็จะมีการจำกัดเวลาอยู่ครับสามารถใช้ได้ไม่นานเนอะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะไปสอดคล้องกับสไตล์ของลูฟี่เหมือนกันครับที่เวลาลูฟี่เนี่ยพอมีพลังใหม่ๆได้พลังใหม่ๆมานะครับมันก็จะต่อสู้ในลักษณะที่อ่ะแบบมีข้อจำกัดของพลังนะต่อสู้แบบในแนวฝืนๆตัวเองหน่อยใช้พลังลำบากลำบากหน่อยเวลาใช้พลังใหม่ๆก็มักจะมีเงื่อนไขแปลกๆพ่วงมาด้วยนะครับอย่างตอนใช้เกียร์3ตอนแรกนะ <laughs> พอใช้เสร็จแม่งตัวจิ๋วใช่ไหมพอตอนใช้เกียร์4ได้นะครับก็แบบพอใช้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็ต้องพักฟื้นฮาคินะครับตอนใช้เกียร์5นะครับก็เรียกว่าสูบมานาจัดๆสูบพลังงานจัดๆนะครับเพราะว่าร่างเกียร์5ของลูฟี่เนี่ยมันก็มีการ buff พลังตัวเองหุ้มทั้งฮาคิเกราะหุ้มทั้งฮาคิราชันนะครับผมลูฟี่มันจะมาสไตล์นี้อยู่แล้วอะพลังมันมักจะมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดด้วยเสมอนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เห็นร่าง monster นิกะนะครับก็ถือว่าเข้าตรงตามสไตล์ลูฟี่ได้อยู่เหมือนกันนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมพูดทิ้งท้ายไว้นะครับก็เช่นเคยครับคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นการคาดการณ์การวิเคราะห์ของผมเองนะถ้าใครยังไม่ชอบยังไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นะครับก็ถือว่าฟังสนุกสนุกขำๆอะไรเพลินๆอะไรกันไปนะใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ